ทีนี้มันมีเหตุสมควรที่จะรวมญาติได้ก็พึงรวมกันเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลานต่อไปอย่าทิ้งกัน ถ้ามนุษย์เราทิ้งกันแล้วใครจะสอนกันได้บริษัทเดรัจฉานมาทิ้งกันมนุษย์เราทิ้งกันจะสอนกันได้ยังไงพี่ก็ทิ้งน้องน้องก็ทิ้งพี่ทิ้งพี่เราเอาเจ้ายังไงนะตอนนี้เอาตอนนี้เราก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานไม่มี สิ่งที่ดีๆสอนลูกสอนหลานต่อไปเลย ทีนี้ เราเป็นมนุษย์แล้วสมบูรณ์แล้ว เต่าตาบอดตัวนั้นลำบากไหมเราก็เต่าตาบอดตัวนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เราก็สมควรที่จะสร้างสถานะของมนุษย์ให้สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องวงศาคณาญาติลูกหลานต่อไป อย่างนั้นหลวงปู่จึงทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลานวงศาคณาญาติพี่น้องพวกพ้องให้ได้รู้ได้เห็นว่านี่คือญาติของพวกเราเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน หนึ่งเพียรพยายามสร้างความสามัคคีให้ได้ ในคณะวงศาคณาญาติหรือในมวลมนุษยชาติ โลกมนุษย์นี้ ปรองดองกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งโลกนี้จะสงบ ที่มีศีลห้าเท่านั้นไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้ง ผัวเมียก็ไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ต้องมีกิ๊กมีก๊อกลูกก็เข้าใจดีด้วยธรรมะตัวนั้นไม่มีคำว่านี่ฉันไม่สนใจแล้วฉันจะทำยังไงฉันก็ทำเพราะฉันเนี่ยคิดตามใจของฉันนี่ก็เรียกว่าจิตเป็นสัตว์เดรัจฉานร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานร่างมนุษย์ใจเป็นเปรตเป็นอสุรกายนั่นร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์นรกมันก็ไม่ถูกนี่ร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์ที่เนี่ยเมื่อใจเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์มนุษย์ก็ทำร่างมนุษย์ให้ใจเป็นเทวดาที่เมื่อใจเป็นเทวดาแล้วก็ทำทำทำญาณทำจิตภาวนาให้ร่างมนุษย์ใจเป็นพรหม นั่นเมื่อร่างมนุษย์ใจเป็นพรหมตอนนี้ก็สามารถที่จะตัดสิ่งที่บอกว่ายึดมั่นถือมั่นในบางสิ่งบางอย่างที่มันอยากลงได้นี่ก็ทำให้ได้สิร่างมนุษย์ใจเป็นพรหมร่างมนุษย์ใจเป็นรูปพรหมก็มีร่างมนุษย์ใจเป็นอริยะ นี้ตัวนี้แหละสำคัญ ร่างมนุษย์ใจเป็นพระอริยะร่างมนุษย์ใจเป็นพระโสดาบันร่างมนุษย์ใจเป็นพระสกิทาคามีร่างมนุษย์ใจเป็นพระอนาคามีร่างมนุษย์ใจเป็นพระอรหันต์นี่สมบูรณ์บริบูรณ์ในทางโลกุตระในทางหลุดทางพ้นสง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดวันนี้เป็นวัน